มาครับมาเฮามาเริ่มเฮ็ดกุ้งก่อนนะครับเด้อ หลังจากแกะเปียกกุ้งแล้วผ่าหลังเอาเส้นดำมันออกแล้วล้างน้ำสะอาด ดีแล้วเฮาก็มาล้างน้ำโซดาอีกครั้งนะครับเด้อ เพื่อให้ ความคาวของกุ้งมันออก ให้หมด ให้ได้กินแซ่บๆนะครับเนาะ ต่อจากนั้นเราก็พักไว้ก่อนครับ ดูดูว่ามันความคาวมันหมดแล้วเราก็พักไว้ก่อน พอพักไว้ก่อนแล้วแล้ว เรามาจัดการกับมะละกอหรือบักฮุงนี่แหละครับ มาสับบักฮุงครับมายำบักฮุง เอาเส้นใหญ่ใหญ่จักหน่อยเส้นน้อยมันมันสิเละ เอามาสับมายำมาฝานให้มัน อย่าใส่เส้นแบบเส้นขูดนะครับเด้อเอาแบบสับแบบยำแบบดั้งเดิมของเราครับจึงสิแซ่บ พอเราได้พอประมาณแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นไว้ครับโดยโดยการเอาน้ำแข็งมาใส่ เพื่อให้มันกรอบเส้นมะกอกอเราสิได้กรอบกรอบเด้อครับเด้อแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาจัดการนะครับครับตามด้วยกระเทียมพริกสด แล้วก็พริกแห้ง พริกสดพริกแห้งนะครับเด้อใส่ลงไปตามชอบเลยครับมักเผ็ด ก็ต้องใส่หลาย แต่ส่วนหลายตำกุ้งเขาเผ็ดจักหน่อยครับ มันได้จวด โดยเฉพาะอากาศหนาวๆตอนนี้ใส่ลงไปหลายๆโลดบ่ต้องไปเสียดายมันพริก ยังเผ็ดยังแซ่บครับหน้าหนาว ใส่ลงไปเลยครับ ครับแล้วเราก็ตำครับ ต่อมาด้วยบักเขือเทศ บักเขือเทศบักเขือเขือใส่ลงไปครับมีหยังใส่ลงไปเครื่องส้มตำ เขือเทศบักเขือเขือใส่ลงไป บ่ต้องไปเสียดายมัน ใส่ลงไปเลย มีบักกอกก็ใส่บักกอกครับ บักกอกเราครับ ใส่ลงไป มะนาวก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย บักถั่วหรือถั่วฝักยาวครับ ใส่ลงไปครับ น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปสองทัพพีปลาแดกต้มปลาแดกต้มนะครับอย่าเอาปลาแดกที่ว่าต้มเดี๋ยวมันสิบ่ถูกหลักอนามัยปลาแดกต้มอ่าผงนัว ยองลงไป น้ำปลา น้ำปลาดีเส้นบักหุ่งที่เราแช่น้ำเย็นไว้ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปแล้วก็จัดการโขลกตำให้มันเข้ากันยอกยอกจักหน่อยเข้ากันดีตามด้วยพระเอกของเราครับมื้อนี้ครับ กุ้งสดที่ล้างน้ำสะอาดดีแล้ว ล้างคาวดีแล้วด้วยน้ำโซดานะครับ จัดการใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันครับ โดยใส่ทัพพีบ่ต้องใส่สานะครับเด้อใส่ทัพพีก็พอแล้ว คนคนคนให้มันเข้ากันดี เข้าเครื่องดี ถือว่าเรียบร้อยครับ ตักใส่ถาดเทเลยฮะ เทใส่ถาดเลยครับ เตรียมตัวเลยครับ ล้างไม้ล้างมือมาได้เลยฮะ เตรียมตัวชิมเลยครับ ได้ชิมแล้วแบบนี้ ยัดเลยยัดยัดเลยครับ จัดการเลยครับอย่าให้มันเหลือซากครับ ของแซ่บมีหน่อย จัดเลยครับ
เฮ้ยเบิ่ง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 ซิมอืมเอาอีกซ้อนหนึงเจ้า